สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาชมไม้ดอกแปลกแล้วก็ใบแปลกกันค่ะ ชื่อว่าหนุมานนั่นแท่น เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศอเมริกากลางนะคะ ค่ะ ชื่อว่าหนุมานนั่งแท่นเนาะเป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นสูง ก็มาพร้อมกับชอบแดดจัดเต็มวันเช่นเดียวกันค่ะ ดอกเวลากระจายออกมาจะมี5กลีบนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเง่าหรือรอเมล็ดเขานะคะ ค่ะมีเมล็ดด้วยค่ะ รอได้แล้วก็ลำต้นของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นป้องๆอวบแบบเนี้ยค่ะ กับเก็บอาหารแล้วก็สร้างความสมดุลหล่อเลี้ยงตัวของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถเผชิญความแล้งได้นะคะ ทางแพทย์เชื่อว่ายางของเขาช่วยในเรื่องสมานแผลนะคะ แต่ใช้ยังไงก็ไปศึกษาอีกทีนะคะ แล้วคนโบราณก็นิยมปลูกเชื่อว่าเป็นไม้อยู่ยงคงกระพันอะไรพวกเนี้ยในความเชื่อของคนโบราณนะคะ สวยงามค่ะ ดอกแฉกออกมาประมาณ5กลีบนะคะ สวยงามชอบดอกมาก โดดเด่นสีโดดเด่นมากนะคะ ใครอยากได้